ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
คือตอนเนี้ย ฉันต้องรีบไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะ แต่ว่า ฉันไม่ได้ทันระวังก็เลยเฉี่ยวโดนรถคันนี้ค่ะฉันไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าของรถคันนี้จะมาตอนไหน ฉันก็เลยจะเขียนเบอร์โทรให้เขาติดต่อกลับมาค่ะแล้วก็ จะเขียนขอโทษด้วยค่ะว่าฉันอะไม่ได้ตั้งใจที่จะชนแล้วหนี ฉันรีบจริงๆอะค่ะคุณ
อืม ฉันว่าคุณรีบไปรับลูกคุณเถอะค่ะ เดี๋ยวถ้าเจ้าของรถเข้ามา คุณต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขา และคุณต้องเสียเวลานานกว่านี้แน่เลยค่ะ
เออ ฉันทำแบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะคุณ ถ้าฉันทำแบบเนี้ยฉันคงต้องคิดมากแล้วก็นอนไม่หลับแน่ๆเลยค่ะ อีกอย่างฉันทำไม่ลงจริงๆนะคะ ยังไงยังไงฉันต้องรับผิดชอบอยู่ดีอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่แท้รถคันนี้ก็เป็นของคุณเองเหรอคะ คนที่ขับมอไซค์เฉี่ยวคุณเมื่อกี้นี้เป็นพนักงานของบริษัทของฉันเองค่ะ คุณลองดูซิว่า รถของคุณต้องจ่ายค่าเสียหายเท่าไหร่ เดี๋ยวดิฉันจะเป็นคนชดใช้เองนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง
ดิฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะคะ เขาเป็นพนักงานของฉัน ยังไงซะ ดิฉันก็ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบอยู่แล้ว คุณให้ฉันรับผิดชอบเถอะนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง ไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายอะไรให้ฉันหรอกค่ะ แล้วอีกอย่างรถคันนี้ก็เป็นของฉัน ฉันสะดวกแบบนี้ค่ะคุณ ฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะพี่โบ
พี่ได้ยินมาว่าบริษัทนี้กว่าเขาจะยอมเซ็นสัญญา มันไม่ง่ายเลยนะ เรื่องมากสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อตกลงหรือเงินส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์เขาต้องได้เปรียบไว้ก่อน เขาถึงจะยอมเซ็นสัญญาร่วมลงทุนกับเราได้ ถ้าไม่ตรงตามความต้องการของเขาแม้แต่น้อยแล้วก็ เขาก็จะไม่ยอมเซ็นสัญญากับเราแน่ๆ ฟางต้องทำให้ได้นะ ต้องให้เขาเซ็นสัญญาฉบับนี้กับเราให้ได้ ถ้าไม่ได้เงินทุนก้อนนี้มา บริษัทของเราแย่แน่ๆ
โอเคค่ะพี่โบ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ไม่ว่ายังไง เราก็หาวิธีให้เขาเซ็นสัญญากับเราให้ได้นะ
หนูจะพยายามลองหาวิธีดูแล้วกันนะคะ
ไป
เข้ามาได้
สวัสดีค่ะคุณจู
เชิญนั่งค่ะ ฉันได้ข่าวว่าบริษัทของคุณกำลังมีปัญหา ต้องการเงินทุน10 ล้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณจู ตอนนี้บริษัทของเราเจอปัญหานิดหน่อย ต้องการมีผู้มาร่วมลงทุนด้วยค่ะ ฟาง
นี่เป็นเอกสารสัญญาของบริษัทเราค่ะ
ฉันว่าเอกสารน่ะไม่ต้องดูแล้วล่ะ พอดีฉันมีธุระต้องรีบออกไปทำนิดหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวเอกสารไว้คุยกันคราวหน้าแล้วกันนะคะ
แบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
นี่คุณหมายความว่า
ในบัตรนี้มีเงินอยู่10 ล้าน ดิฉันพร้อมที่จะร่วมลงทุนกับพวกคุณค่ะ ส่วนเรื่องรายละเอียด ก็ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เหมือนเดิมเลย
อะไรนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ ไหนตอนแรกคุณบอกว่าไม่ผ่านไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงเปลี่ยนใจมาลงทุนกับเราคะ
เงินเนี้ยเป็นเงินของฉัน ฉันสะดวกแบบนี้ค่ะคุณ
ฉันทำแบบนี้ไม่ได้จริงๆค่ะคุณ ถ้าฉันทำแบบเนี้ยฉันคงคิดมากแล้วก็นอนไม่หลับแน่ๆเลยอะค่ะ ยังไงยังไงฉันต้องรับผิดชอบอะค่ะคุณ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ คนที่ขับมอไซค์เฉี่ยวคุณเมื่อกี้นี้เป็นพนักงานของบริษัทของฉันเองค่ะ รถของคุณต้องจ่ายค่าเสียหายเท่าไหร่ เดี๋ยวดิฉันจะเป็นคนชดใช้เองนะคะ
ไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายอะไรให้ฉันหรอกค่ะ แล้วอีกอย่างรถคันนี้ก็เป็นของฉัน ฉันสะดวกแบบนี้ค่ะคุณ ฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ไว้ใจบริษัทของพวกเรา
คุณไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกนะคะ คุณควรที่จะขอบคุณตัวเองมากกว่า เพราะความดีและความมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ของคุณ มันทำให้ฉันสุขใจได้เสมอ เมื่อเวลาคิดถึงมัน